ในเมืองที่มีผู้คนมากมาย ทุกคนมีความฝันและจุดหมาย มีเรื่องราวมากมายที่เธออาจต้องพบเจอ ถ้าบางวันเธอท้อหรือท้อใจ มีคนหนึ่งที่ไม่เคยไปไหน ยังคงมีความรักความห่วงใยที่มีให้เธอ เพราะว่าเธอคือคนสำคัญ แค่เพียงเรามีกันและกัน ฉันจะพาให้เธอก้าวผ่าน ให้เธอนั้นมั่นใจ จะมีฉันที่เคียงข้างเธอ คนที่พร้อมจะเป็นทุกอย่าง คนที่พร้อมจะเดินร่วมทาง
ครับสวัสดีครับวันนี้สำนักงานเขตพระน้ครนะครับ
จากวันนี เรื่อยไป
นำโดยท่านผอ.เขต
ในทุกช่วงเวลาของเธอ
พระนครท่าน สมฤทธิ์สุมาลีนะครับ
ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร
แล้วก็มีทีมงานของเจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาเรามาร่วมกันทำความสะอาด
พร้อมดูแลเธอด้วยหัวใจ
บริเวณริมถนนคูคลองและก็ริมแนวฟุตบาท
จับมือเธอเอาไว้ก้าวไปด้วยกันแบบ
นะครับ ตั้งแต่ทาง ถนนลงท่านะครับจนยาวไปถึง ถนนคลองลัดราชบพิตรนะครับ เราก็จะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับให้นำสิ่งของต่างๆนั้นออกไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะมาพัฒนา
ให้เธอนั้นได้ตื่นมาทุกเช้าของวันใหม่
ให้เกิดความสวยงามเป็นการปรับปรุง
มีความหวังมีความฝันและมีกำลังใจ
ภูมิทัศน์ สำหรับ พื้นที่เขตพระนครของเรา
แม้ต้องเจอทุกข์และสุขเรื่องดีหรือเรื่องร้าย
นะครับและต่อไปนะครับเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าเมื่อไหร่พร้อมไปข้างๆเธอ
นะทุกคลองทุกสาย ที่อยู่ติด
จะเป็นคนมอบความสุขในทุกช่วงเวลา
คลอง นะที่จดกับทางคลองหลอดกลาโหม
แค่ได้เห็นรอยยิ้มเธอเท่านั้นก็มีค่าแม้เส้นทางจะยาวไกลเท่าไหร่ในวันข้างหน้าฉันพร้อมจับมือและพาเธอก้าวต่อไปในวันพรุ่งนี้เธอคือคนสำคัญ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหลายส่วนที่เราเอามาทำเป็น Hawker Center นะเป็นจุดที่ให้ผู้ค้าเนี่ย ได้มาทำการค้าตามหลักเกณฑ์ซึ่งทาง นโยบายตามนโยบายของทางกรุงเทพมหานครได้กำหนดขึ้นมานะครับและในส่วนของเทศกิจของพวกเราก็ยินดีนะครับรับใช้พี่น้องประชาชนทุกท่านโดยเฉพาะงานพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ในปัจจุบัน
แค่เพียงเรามีกันและกัน ฉันจะพาให้เธอก้าวผ่าน ให้เธอนั้น มั่น ใจ
นะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านหาก
จะมีฉันที่เคียงข้างเธอ
ได้เห็นเจ้าหน้าที่เข้าไป
คนที่พร้อมจะเป็นทุกอย่าง
ดำเนินการกับพวกท่านเนี่ยขอให้ออกมาให้ความร่วมมือ
คนที่พร้อมจะเดินร่วมทาง
นะครับขอบคุณครับ
จากวันนี้เรื่อยไป ในทุกช่วงเวลาของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร พร้อมดูแลเธอด้วยหัวใจ จับมือเธอไว้ก้าวไปด้วยกันแบบนี้